ไอทีจะทำงานได้ยากขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่า บางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้บอกตรงๆเหมือนอย่างข้อมูลการท่อง website แต่ทีนี้เนี่ย ถ้ามันจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยล่ะ เนาะ อย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องของ PDPA มันก็จะมี consent และไอ้เรื่องการท่องเว็บเนี่ยมันจะมี consent firewall มันจะมี consent ไหมที่แบบว่าเฮ้ย เราขอทราบได้ไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยคุณเลยนะ อย่างเงี้ย firewall มันมี request ไหมพี่
ในกฎหมายเขาถึงเขียนเอาไว้
ครับ
สำหรับข้อยกเว้นที่ สามารถ อ่านข้อมูลส่วนบุคคลได้โดยไม่ต้อง เขาเรียกข้อมูลอ่อนไหวใช่ไหมข้อมูลเขาใช้คำว่าอะไรวะข้อมูลอ่อนไหวข้อมูลเปราะบางข้อมูลละเอียดอ่อนเขาใช้คำ
ครับ
อะไร
sensitive data ครับ
นั่นน่ะไม่รู้แปลไทยว่าอะไรเรียกว่าข้อมูลอ่อนไหวแล้วกันนะ
ข้อมูลอ่อนไหวครับ
นะก็เลยกฎหมายก็เลยเปิดช่องนะฮะให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลอ่อนไหวพวกนี้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตในกรณีต่างๆกรณีเพื่อผลประโยชน์สาธารณะกรณีของงานหน่วยงานของรัฐกรณีอะไรพวกนี้
อืม
นะฮะไอ้เรื่อง security scan เป็นหนึ่งในข้อยกเว้นครับ
ครับ อ๋อโอเคโอเค
นะแต่
ครับ
engine หรือ ไอ คนที่สแกนอ่ะ ก็ ต้องซื่อสัตย์ ซื่อตรงว่าสแกนเพื่อจุดประสงค์นั้น
ครับ
ไม่ใช่สแกนไปแล้วก็โอ้ชื่อนี้เหรอโอ้เป็นโอ้บ้านอยู่นี่นะ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องอยู่ในร่องในรอย
ครับอืม
ก็คือแบบนี้ก็ทำตามกฎหมายได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วคือผมกลัวว่าอนาคตเนี่ยไอทีจะทำงานได้ยากขึ้นเพราะว่าแม้แต่ความปลอดภัยขององค์กรเนี่ยก็ต้องไปขอ user อีกว่าเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บ ข้อมูลการท่องเว็บนะผมจะเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นนะแต่เพื่อความปลอดภัยของบริษัทนะกลัวว่ามันจะต้องทำเรื่องให้มันยากอีกอย่างต้องไปคุยกับ vendor อย่าง Google Facebook อีกไม่ใช่ Google Facebook หมายถึงว่าเขาไปคุยกับ Google อีกว่าเออเราจะขอข้อมูลท่องเว็บนะอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวว่าเขาจะลำบากเยอะ
มันเป็นเส้นกั้นตรงกลางที่ต่างฝ่ายต่างพยายามข้ามมาด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ดีอ่ะ นะฮะ
ครับ
ก็คือฝั่งผู้ร้ายก็ใช้ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเพื่อโจมตีบุคคลนะฮะเพราะคราวนี้ไม่มีใครคุ้มครองคุณแล้วไง ใช่ไหมมันเหมือนกับเรา ป้องกันเราเขียนกฎหมายว่าตำรวจห้ามละเมิดประชาชนโดยไม่เข้าบ้านนะ
อ่า
จนกว่าเจ้าของจะอนุญาต อย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าของที่เป็นลมอยู่ในบ้าน
ครับ
แต่ฝ่ายที่พยาบาลเข้าไปไม่ได้เพราะกลัวผิดกฎหมาย
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าใช้กฎหมายไม่เป็นเพราะว่าไม่รู้ว่านั่นคือกรณียกเว้นคุณเข้าไปรักษาชีวิตได้
อืม อ่าอ่า
แบบเนี้ย แต่ผู้ร้ายก็ใช้ข้อนี้อ้างว่าตอนที่เข้าไปจะไปขโมยของในบ้านเขาเนี่ย
ครับ
นึกว่าเจ้าของบ้านเป็นลม
อ่า
คุณเห็นไหมสองเส้น มันขัดแย้งกันอยู่
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของการบังคับใช้ เป็นเรื่องของความเข้าใจของประชาชน
ครับ
เป็นเรื่องของ การตีความเวลาที่ต้องตัดสินคดี พวกนี้เนี่ยมันก็เลยอยู่ที่มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจริงๆที่ต้องเรียนรู้กฎหมายเรียนรู้เจตนารมณ์ของกฎหมายและใช้กฎหมายให้เป็น นะฮะ มันก็จะ ไม่เกิดการเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้เกิดผลลบ อย่างเงี้ย
พี่วุฒิยกตัวอย่างอะดีมากเลยนะเรื่องเมื่อกี้เออ
แล้วเป็นอย่างนี้เยอะนะ
ครับครับ
เยอะมากมันก็เลยทำให้บ้านเราเนี่ย พอมีคนละเมิด นะฮะ
ครับ
โดยใช้ ช่องว่างอ่ะ มันก็เลยเกิดการออกกฎหมายมาไล่ตาม
ครับผม
นะฮะแล้วมันก็เกิดการละเมิดแล้วออกกฎหมายไล่ตาม ก็
ครับ
จนถึงกับมีคนบอกว่าประเทศเราอ่ะเป็นประเทศที่มี กฎหมายเยอะที่สุดในโลก เยอะไปหมด
ครับ
อ่ะล่าสุด มีกรณีของ นักมวยล้มมวย
ครับผม
น้อยคนที่รู้ว่าบ้านเรามีพระราชบัญญัติมวย กีฬามวย รู้ไหมเคยรู้ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ผมก็ไม่ทราบ แต่พอผมอ่านข่าวว่า นักมวยคนนั้นขอไปมอบตัว แล้วก็มีการตั้งข้อหาว่าข้อหาไหนวะ มีด้วยเหรอวะเพราะเราอ่ะ ผมเองผม ก็จะสนใจเรื่องประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับเพราะอันนี้มันเกี่ยวกับชีวิตเรา
ครับ
ผมก็พยายามนึกเอ๊ะล้มมวยมันเข้าอาญาข้อไหนวะฉ้อโกงเหรอ นึกไม่ออก
ครับ
ก็เลยไหนไปดูข่าวซิ ก็เอ๊ะสงสัยมันมีกฎหมายเรื่องมวยไว้ก็เลยพิมพ์ใน Google ว่าพรบมวยเฮ้ยมีจริงๆด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรพี่วุฒิอยากรู้
มีจริงๆด้วย มีเขียนไว้ชัดเลย
มันเกี่ยวกับอะไร ว่า
คือเขียนเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดค่ายมวย
ครับ
เขียนเกี่ยวกับเรื่องของว่าคุณต้องมีใบอนุญาตคุณต้องมีไอ้นี่ไอ้นี่กรรมการตัดสินต้องทำหน้าที่อะไรการจัดชกมวยต้องทำอะไรค่าตัวนักมวยต้องแบ่งกันยังไง เขียนหมดเลยเขียนหมดเลยมีหมดเลย
ครับ
นะเวลาจ่ายเงินรางวัลให้นักมวยเจ้าของค่ายได้เท่าไหร่หรือได้หรือไม่ได้ใครได้ยังไงเขียนไว้หมด
ครับ
รวมถึงเรื่องล้มมวยก็เป็นอันหนึ่งที่เขียนบทลงโทษไว้ด้วย
แล้วเขาจะดูยังไงว่าใครล้มไม่ล้มพี่เจตนาคือถ้าแบบสู้ไม่ไหวแล้วแล้วก็แพ้ไปซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย
คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ถ้าผมจำไม่ผิดแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีด้วย
ครับ
เออ <laughs> มีกฎหมายเขียนไว้หมดครับเขียนไว้หมด
ครับผม
<laughs> มันแปลกอ่ะคือล้มมวยมันควรจะเป็นเรื่องของจริยธรรมมันเป็นเรื่องของวงการกีฬามันเป็นเรื่องของการ
ครับ
ไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นนักกีฬา
อืม
ผมว่าจริงๆโดย อำนาจของวงการน่ะ นะฮะก็โอ้โหมีทั้งเวทีมีทั้งโปรโมเตอร์มีทั้งเวทีก็คือตัวสนามมีทั้งคนดูมีทั้งค่ายมวยมีทั้งสปอนเซอร์
ครับ
ถ้าเหล่านี้เนี่ยเราแบนเราไม่ต้อนรับเราไม่ยอมรับการล้มมวย มันเพียงพอแล้วที่คุณไม่ต้องใช้กฎหมาย
ครับผม
ใช่ไหมแต่อย่างที่บอกนะฮะตราบเท่าที่มีคนเริ่มทำว่าโอ๊ยไม่ได้ล้มมันแค่นั่นเฉยๆมันไม่ชัด มันก็เลยต้องมีการร่างกฎขึ้นมาตีความกันไง
อ๋อครับครับครับ
มันแบบเฮ้ย คือเอาง่ายๆนะแมนๆอ่ะ เออดูกัน อย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม
ครับ
แต่พอมีคนเริ่มเอาประโยชน์ ในทางที่ไม่ควรอ่ะใช่ไหม
ครับ
อาศัยความก้ำกึ่งแล้วไปว่าเขาว่าล้มมวย หรือบางทีคนล้มมวยก็บอกว่าไม่ได้ล้ม
ดูแล้วไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
แค่ <laughs> มันเหนื่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็นะ ก็เลยต้องกลายเป็นว่าออกกฎหมายนี่ผมไม่รู้ว่าออกกฎหมายนี่ต้องมีการตีความคำว่าล้มมวยกันอีกหรือเปล่าเพราะในพรบไม่ได้เขียน
เดี๋ยวต้องเพิ่ม
เขาเขียนแค่ว่า รับเงินนะฮะรับ
อ๋อ ครับเชิญครับ
ผมไม่แน่ใจในกฎหมายเขียนว่ารับเงินคือเขียนว่าเงินหรือเปล่าเพราะถ้ารับบิตคอยอาจจะไม่ผิดกฎหมาย
อืม เดี๋ยวต้องเพิ่มอีก
รับกระเช้า มันไม่ควรไงเนี่ยมันไม่ควรใช้กฎหมายในทำนองนี้นะฮะ
ครับผม